ตามด้วยนะจ๊ะกระดูกหมูอ่อนจ้า เดี๋ยวทอดไว้สักพักหนึ่งนะคะ มะเขือพวงไปกินกับน้ำพริกกะปิจ้า มะเขือพวงปลอดสารพิษจ้า ยอดผักบุ้งไปลวกจ้า ผักบุ้งปลอดสารพิษจ้ะปลูกเองจ้ะทุกคน กินเสร็จก็โยนลงมาแถวพื้นนะจ๊ะ มันก็ขึ้นเองธรรมชาติอะจ้ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ขึ้นง่ายจ้ะ เดี๋ยวนำไปลวกจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ บ้านเหินฟ้าอินดี้จะนำเสนอเมนูอร่อยๆจ้า เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนูน้ำพริกกะปิเคยนะคะ ใส่ระกำนะคะ ลูกระกำลูกใหญ่ๆเลยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกันนะจ๊ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ มีกะปิเคยนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลานะคะ ผงนัว น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็มีลูกระกำนะจ๊ะ เครื่องที่เราจะกินแหนมนะคะ มีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนะคะอ่าอันนี้เป็นแตงกวานะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเก็บ ปลูกเองนะคะ เก็บมาทานเองนะคะ ผักบุ้งปลอดสารพิษจ้ะนะจ๊ะอ่าส่วนอันนี้มะเขือพวงก็ปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษเช่นกันจ้ะนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ส้มปี๊ดนะคะ ค่ะนะคะ บางคนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าลูกระกำมันเปรี้ยวแล้วจ้ะนะจ๊ะ แต่ว่าสูตรบ้านเหินฟ้าอินดี้จะใส่ส้มปี๊ดด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะอ่ากระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะนะคะ เพิ่มความแซ่บความอร่อยค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ เราจะมาปอกนะคะ แตงกวาก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะนำผักบุ้งไปลวกค่ะ ค่ะนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ อันนี้เราจะมาทอดนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิของเราเหมือนกันจ้ะนะจ๊ะค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็น กระดูกนะคะ กระดูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไป สับสับเสร็จแล้วก็จะไปล้างล้างแล้วก็จะมาหมักนะคะ ส่วนส่วนผสมนะคะ ก็มีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวแค่นี้เองจ้ะนะจ๊ะค่ะ เดี๋ยวตามมาทำพร้อมกันอร่อยอร่อยค่ะ ใส่หมูลงไปจ้า ตามด้วยนะคะ น้ำสะอาดจ้า เติมนะคะ เกลือลงไปนะคะ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะนะคะ ลดกลิ่นอับค่ะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะ หลังจากที่เราแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้จ้า ล้างอีกสักสามสี่เที่ยวนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ให้เรานำนะคะไปล้างอีก สามสี่ รอบนะจ๊ะ แล้วค่อยนำมาหมักค่ะนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนะคะที่เรานำนะคะกระดูกหมูอ่อนของเรานะคะ มาล้างน้ำนะคะ สามสี่รอบแล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้เลยค่ะ เตรียมนำไปหมักค่ะ เรียบร้อยจ้านำไปหมักได้เลยจ้า เติมนะจ๊ะซอสฝาเขียวลงไปเลยจ้า ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าจ้า หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้นะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ ทอดอร่อยอร่อยไปกินกับคู่กับน้ำพริกกะปิของเราแล้วจ้า ระหว่างที่เรารอกระดูกหมูอ่อนหมักของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกแตงกวาของเราค่ะ จากนั้นนะคะนำแตงกวามาล้างจ้า เดี๋ยวเรานะคะนำไปหั่นพอแบบพอดีคำจ้า จากนั้นนะคะเติมน้ำจ้า เดี๋ยวเราจะนำผักบุ้งของเราลงไปลวกจ้า ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำยอดผักบุ้งลงไปลวกค่ะ น้ำของเราเริ่มเดือดนะจ๊ะ ใส่นะคะ ยอดผักบุ้งลงไปลวกเลยจ้า ตักขึ้นมาพักไว้เลยจ้า โอเคจ้า ผักบุ้งลวกของเราค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้างั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะกระดูกหมูอ่อนนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะนำมาทอดแล้วจ้า เติมนะคะน้ำมันพืชลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะ กระดูกหมูอ่อนจ้า เดี๋ยวทอดไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนะคะ กระดูกหมูอ่อนของเรานะคะ เหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักนะคะ ขึ้นมาพักไว้ รอรับประทานกับน้ำพริกกะปินะคะ ค่ะ เดี๋ยวตักพักไว้แล้วจ้า น่ากินมากๆเลยจ้า โอเคจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า กระดูกหมูอ่อนนะคะ ทอดเหลืองๆ อร่อยอร่อยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า นั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกะปิใส่ลูกระกำอร่อยอร่อยเลยจ้า เติมนะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วพริกขี้หนูสวนลงไปเลยจ้า ตามด้วยกะปิจ้า น้ำตาลทรายขาวจ้า ผงนัวจ้า น้ำตาลปี๊บจ้า โขลกรวมกันจ้า จากนั้นนะจ๊ะเติมนะคะ น้ำปลาลงไปจ้า เดี๋ยวเราบีบนะคะ ส้มปีดลงไปหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราใส่ลูกระกำนะจ๊ะ สักสองลูกจ้า บีบนะจ๊ะ ส้มปีดลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะระกำเราจะเอาแต่เนื้อมันจ้ะนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เนื้อระกำของเรานะจ๊ะ เรียบร้อยจ้าแค่นี้นะคะเราก็จะได้นะคะน้ำพริกกะปินะคะใส่ลูกระกำอร่อยอร่อยจ้าตักเสิร์ฟทานด้วยกันค่ะ กระดูกหมูอ่อนของเรานะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะนำมากินนะคะกับแจ่วนะคะ แซ่บๆจ้ะนะคะพร้อมน้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเรียงผักใส่จานก่อนนะจ๊ะ ร้อยละจ้าน้ำพริกกะปินะคะลูกระกำอร่อยอร่อยจ้ากินแหนมกับผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะอ่ามีหน่อไม้ต้มนะคะแล้วก็แตงกวานะคะแล้วก็มะเขือพวงนะคะแล้วก็ผักกาดขาวนะคะแล้วก็ผักบุ้งลวกค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ยังมีนะคะกระดูกหมูอ่อนทอดนะคะกินจิ้มกับแจ่วแซ่บๆจ้าตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้าบ้านเหินฟ้าอินดี้ต้องขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะจ๊ะก่อนจะจากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ